กลัวโดนจับได้ว่าไม่เก่งจริง กลัวโดนหาว่าโง่แล้วอวดฉลาด กลัวโดนคนอื่นเขาว่าว่าเฮ้ยจริงๆแม่งไม่รู้อะไรเลยนี่หว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งอาการนี้นะหลายๆคนเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าโรค imposter syndrome นะคะ เป็นโรคเลยนะ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นโรคนะคะ แต่จะมีอาการแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาให้คำแนะนำเนาะสำหรับใครที่อาจจะกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ แล้วส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบนี้นะ จะเป็นคนเก่งนะ ซึ่งมันแปลกมากนะ <laughs> คือจริงๆควรจะเป็นคนไม่เก่งว่าที่กลัวคนอื่นเขารู้ว่าโง่หรืออะไรเงี้ย จริงๆไม่นะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคเนี้ยคือเป็นคนเก่ง ติน่าก็เคยเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วตอนที่ติน่าเป็นแบบนั้นนะ เชื่อไหมว่าติน่าคือแบบว่ายังไงอะจิตตกเลยอะจิตตกเศร้าเหงาหลงทาง คือแบบว่างงกับตัวเองเลยว่าเฮ้ยอะไรยังไง คือคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมา หรือว่าความสำเร็จที่ตัวเองมีอะฟลุก คิดว่ามันไม่ใช่ความสามารถของตัวเองจริงๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรารู้เยอะ เรารู้เยอะเกิน เราชอบศึกษา เราชอบดูนั่นดูนู่นดูนี่ เราชอบอ่านหนังสือ เราชอบเข้าคอร์สหรืออะไรก็แล้วแต่ พอเรารู้เยอะอ่ะ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอะไร มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเลย เข้าใจไหม ซึ่งมันไม่ผิดอะไร โอเคไหม มันไม่ผิดอะไรที่เราไม่รู้เยอะขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ย มันไม่ผิดอะไร แต่เราต้องรู้ว่าอะไร เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เรารู้อ่ะ มันไม่ใช่ทุกสิ่งที่คนอื่นรู้ โอเคป่ะ ติน่าเคยทำรูปรูปหนึ่งเอาไว้นะ เดี๋ยวติน่าขึ้นให้ตรงนี้ คนที่เป็นโรค imposter syndrome เนี่ยคืออะไร คือคิดว่าสิ่งที่ตัวเองรู้อะใครๆก็รู้ ในขณะที่ความจริงคืออะไร คือสิ่งที่เรารู้อะกับสิ่งที่คนอื่นรู้อะมันคาบเกี่ยวกัน สิ่งที่เรารู้เขาอาจจะรู้นิดนึง สิ่งที่เขารู้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ซึ่งทำไม ซึ่งไม่เป็นไร โอเคป่ะ มันไม่เป็นไร มันไม่ใช่ว่ามันจะมีใครที่แม่งรู้ทุกอย่างที่เรารู้หรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่ แล้วบางทีอ่ะเราล้อมรอบอยู่กับคนที่ทำไม คนที่มันก็รู้อะไรเหมือนเรา เช่น สมมติว่าเราเป็นหมอเราเป็นพยาบาลเนี่ย อันแน่นอนเราล้อมรอบอยู่กับเพื่อนบางคนมันเก่งมากหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็คิดว่าทุกคนจะต้องรู้เรื่องแบบนี้ แต่จริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่จำเป็นนะ คนทั่วไปอาจจะไม่รู้เรื่องสุขภาพหรืออะไรอย่างนี้ มันไม่จำเป็น ถูกไหม หรือที่น่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งนะ เขาทำเพชรนะ เขาก็ทำเพชรทำจิวเวลรี่อะไรของเขา แล้วเนี่ยก็บอกให้เขาทำคลิปนะ บอกทำคลิปเนี่ยทำมาสิคลิปเนี่ย บอกวิธีการดูเพชรก็ได้ว่าตัดแบบนี้เรียกว่าอะไร ตัดแบบนี้เรียกว่าอะไร ขนาดอันนี้กี่กะรัต กี่กะรัต กี่กะรัต เขาก็บอกติน่ามา อู้นี่มันง่ายมากเลยนะคะ ใช่ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ <laughs> โอเคป่ะ บางทีเราจมอยู่กับสิ่งที่เรารู้ เยอะเกินไปมากเกินไป แล้วโลกนี้เชื่อไหมว่าคนดังบางคนก็เคยเป็นนะ เช่นทอมแฮงส์ รู้จักทอมแฮงส์ไหม ดาราฮอลลีวูดชื่อดังใช่ไหม เล่นหนังเยอะมากเลยใช่ไหม ทอมแฮงส์ เขาคิดว่าอะไร เขาคิดว่าตัวเขาไม่เก่ง ทั้งที่อะไร เขาเก่งมากแต่เขาโดนกดดันนะ จากสังคมหรืออะไรอย่างนี้ หรือเอมมาวัตสันนะคะ ที่เล่นเป็นเฮอร์ไมโอนี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมเขาก็ได้รับรางวัลจาก UN เงี้ยได้ไปพูดนะที่ UN อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาบอกว่าพอพูดเสร็จแล้วรู้สึกกังวลรู้สึกกลัว รู้สึกกลัวว่าจะถูกแฉรู้สึกว่ากลัวว่าจะถูกเปิดโปงว่าจริงๆอะไม่ได้เก่งจริงๆนะความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยคือฟลุกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆไม่ใช่เลยถูกไหมมันแค่อะไรมันแค่เราไม่มั่นใจในตัวเองแล้วบางทีเราเอาความสำเร็จของเราอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยซึ่งติน่าเคยเห็นคนแบบนี้เยอะมากแล้วติน่าแม่งโคตรรำคาญ <laughs> คืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าติน่าชมใครคนหนึ่งว่าเก่งเช่นสมมติว่ามีคนหนึ่งก็แบบว่าพูดภาษาอังกฤษเก่งมากอะไรเงี้ยติน่าบอกว่าโอ๊ยพูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลยโอ้สุดยอดเราเรียนมาเยอะใช่ไหมเนี่ยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฝึกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนประเภท imposter syndrome มันจะยังไงรู้ป่ะอ๋อไม่เก่งหรอกค่ะจริงๆเนี่ยมีพี่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเก่งกว่าค่ะจริงๆเนี่ยพี่สาวเก่งกว่าค่ะจริงๆน้องเก่งกว่าค่ะจริงๆพี่คนนั้นคนนู้นคนนี้เก่งกว่าค่ะติน่าก็จะคิดในใจว่าแม่งเขาเก่งกว่าแล้วไงไม่ได้ถาม <laughs> เข้าใจว่า คือไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกันอ่ะเราชมเขาอ่ะแล้วเราก็รับคำชมไปสิเข้าใจป่ะ เรื่องบางทีอาจจะถ่อมตัวบางทีก็อาจจะถ่อมตัวอ๋ออะไรเงี้ยแต่จริงๆก็เราก็ถ่อมตัวได้โดยไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบกับใครโอเคป่ะเราอาจจะถ่อมตัวอ๋อจริงๆก็ฝึกมานานเหมือนกันละค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่อมตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องบอกอ๋อคนนั้นเก่งกว่าค่ะคนนี้เก่งกว่าอย่างไรเพื่อ <laughs> โอเคว่าใครที่เป็นแบบนี้รู้ไว้เลยว่า เราห้ามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นและสิ่งที่คนอื่นรู้มันทำไมมันคาบเกี่ยวกันกับสิ่งที่เรารู้โอเคไหมหรือแม้แต่สมมุติว่าเขารู้มากกว่าเราจริงๆสมมติว่าเขารู้มากกว่าเราจริงๆแล้วไงช่างแม่ง <laughs> คือเราจะไม่ได้จะไปให้ความรู้เขาซะหน่อยเข้าใจว่าเขารู้แล้วโอเคก็เป็นเรื่องดีของเขาเราจะศึกษาเรียนรู้กับเขาก็ได้แต่ไม่จำเป็นทำไมไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโอเคไหมเพราะฉะนั้นเลิกโรคนี้ imposter syndrome นะคะแต่ถ้าใครมีอาการหนักๆมากๆตีน่า แนะนำให้พบจิตแพทย์นะโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็มีเท่านี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะหรือว่าในเพจ Tina Taylor แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะกด notification กดกระดิ่งกดทั้งหลายแหล่เพื่อที่ว่าพอตีน่าลงคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นตลอดๆนะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ